ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมมาชี้ตำหนินะเป็นรายการห้าจุดตายชี้เก๊แท้นะครับวันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออุตตมะนะครับอ่า รุ่นห่อไม่ขึ้นนะอ่านี่ เดี๋ยวเราจะมาดูตำหนิกันนะครับว่าที่ผมใช้ในการพิจารณาในการเช่าหารุ่นนี้นะครับ ดูประมาณตรงไหนบ้างนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีจุดดูของเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ร่วมกันศึกษานะครับสำหรับพระแท้ ก่อนอื่นนะครับเข้าเรื่องเลยนะครับในการพิจารณาจุดแรกนะจุดที่หนึ่ง เพื่อนๆดูบริเวณ ทางข้อศอกทางด้านมือขวาของหลวงพ่อนะครับข้อศอกด้านขวาจะมีเนื้อเกินนะผมขออนุญาตใช้อันนี้นะ เนื้อเกินบริเวณตรงนี้นะครับ ทางข้อศอกขวาหลวงพ่อหรือว่าซ้ายมือเราตรงนี้ เนี่ยจะมีเนื้อเกินนะครับเป็นติ่งออกมายื่นออกมานะครับจุดแรกนะครับเห็นไหม เพื่อนๆดูไอ้ติ่งนี้ให้คมๆแบบนี้นะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมจุดตรงนี้ นี่เลย นี่เพื่อนๆเห็นไหมจะมีเส้นเกินออกมาจาก ข้อศอกขวาหลวงพ่อนะ เห็นไหมครับเนี่ย ดูเส้นเนี้ย ให้คมๆแบบนี้นะครับ จุดแรกผ่านไปนะเพื่อนๆก็แคปรูปไปได้นะครับเราก็ ส่องหลายๆมุมนะครับเพื่อจะได้ได้ดูความ ตื้นลึกหนาบางของเส้นนะเห็นไหม นี่เห็นไหมครับโอ้โหคมดีนะ จุดแรกผ่านไปนะครับ จุดที่สองนะเพื่อนๆจุดที่สองเพื่อนๆพิจารณาบริเวณ ตรงนี้นะครับตรง เส้นตรงนี้ ตรงริ้วตรงนี้ครับ เส้นจีวรของหลวงพ่อเนี่ยเห็นไหมฟึบฟึบฟึบตรงนี้ ตรงนี้จะมีความคมมากนะครับทางนั้น เราดูมือมือขวาหลวงพ่อเสร็จเราก็ไปดูมือทางด้านซ้ายหลวงพ่อหรือว่าขวามือเรานะครับตรงนี้เส้นตรงนี้จะต้องคมดีมากเลยนะฮะตรงนี้ จุดที่สองนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาขึ้นคมชัดเป็นแท่งเป็นแท่งเห็นไหมครับมีเส้นบางเส้นอะไรการแกะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับคมเลยนะ เห็นไหม นี่ครับ เห็นไหมเพื่อนๆคมมากนะคมมาก อืม นี่ อ่าเนี่ยนะอ่าเนี่ยจุดที่สองนะครับดูให้เส้นพวกนี้ตั้งคมๆนะครับริ้วเป็นริ้วฟิวฟิวฟิวอ่ะ อ่าจุดที่สองนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมมีเห็นไหมครับเส้นคมๆบริเวณตรง อ่าตรงเนี้ย เนี่ย บริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นคมๆลากยาวมาฟึบนิดนึง จะต้องขึ้นชัดคมดีนะครับอ่าพระแท้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมครับเส้นตรงเนี้ยคมๆนะครับเห็นไหม อ่าตั้งๆคมๆเห็นไหมครับ เนี่ยพระแท้นะครับอ่าจุดที่สองนะครับ เนี่ยเขาแกะดูเพื่อนๆเห็นแบบมันมันเหมือนเป็นกีบเลยเห็นไหมเป็นกีบแบบคมๆฟีบขึ้นไปฟีบขึ้นไปฟีบขึ้นไปนะครับ อ่า อ่าเห็นไหม อ่าโอเคนะครับอ่าสองจุดผ่านไปนะเพื่อนๆก็พิจารณาบริเวณอ่ามือขวาหลวงพ่อนะครับตรงข้อศอกมีเส้นเกินเห็นไหมอ่าทางด้านนี้ก็ดูตรงนี้ให้มันเป็นกีบดีๆนะครับเห็นไหม เป็นกีบฟึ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 บเป็นชั้นๆชั้นๆซ้อนๆดีๆเห็นไหมครับ อ่าคมๆนะครับ อ่าจุดที่สองก็ผ่านไปแล้วนะเพื่อนๆ อ่าจุดที่สามนะครับเพื่อนๆจุดที่สามเพื่อนๆดูบริเวณด้านขอบเหรียญนะครับเขาจะมีเส้น เนี่ยเส้นไม่ใช่อ่าไม่ใช่ตรงนี้แต่ดูเส้นในเนี่ย อ่าเส้นรอบรูด้านในนะครับ จะต้องแบบเป็น กลมขึ้นชัดนะครับขึ้นเป็นแท่งนะครับบริเวณด้าน ด้านขอบด้านในเนี่ยฮะจุดที่สามนะครับ จะต้องขึ้นชัดอ่าทั้งหมดทุกอันเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม ฟื้บเห็นไหมครับก็จะไปตั้งกันเป็นแนวเห็นไหมครับ มีร่องเห็นไหม เห็นไหมครับอ่านี่แหละ จุดในการพิจารณา ในการดูพระแท้นะครับอ่าจุดที่สามนะครับนี่นะครับขึ้นตั้งเป็นชั้นเนี่ยนะ เห็นไหมครับเห็นไหม เขาจะแบบเป็นชั้นเลยอะชัดเจนนะครับว่า มีความลึกความหนาเห็นไหมที่ชัดเจนนะครับความหนาความลึกอะไรเนี่ยเห็นไหม อ่าโอเคนะครับเป็นเหมือนเป็นร่องนะ แล้วก็ เส้นขึ้นชัดเห็นไหมครับตลอดแนวเลยนะวงกลมเห็นไหม อ่าจุดที่สามผ่านไปนะครับ จุดที่สี่นะครับดูด้านหลังพลิกด้านหลังนะเพื่อนๆจุดที่สี่ที่ผมใช้ในการดูนะครับเพื่อนๆจะพิจารณาบริเวณ เจดีย์นะครับ เจดีย์สามองค์ องค์อ่ะพิจารณาทุกองค์ไปเลยนะครับจุดที่สี่นะครับจะมีพวกเส้นเกินเส้นแตกออกมาจากด้านพระเจดีย์นะอ่า นี่ครับเห็นไหมอ่านี่ เห็นไหมครับจะมีเนื้อเกินเนื้ออ่า เห็นไหมครับเห็นไหมดูได้ทุกจุดเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับเขาจะเกินแกะเกินแกะอะไร ทุกจุดนะครับเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับเขาจะแกะเห็นไหมมีเส้นเกินเส้นอะไรแตกออกมา เจดี ทั้งทั้งสามองค์เลยนะ พระเจดีย์สามองค์นะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นเกินเส้นแตกอะไรเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้ก็จะมีเส้นแตกตรงชั้นที่สามเห็นไหมเพื่อน ไปทางด้านขวาจะมีเส้นเกินมานิดนึงเห็นไหมครับอันนี้ก็จะมีเกินหลายเส้นหน่อยเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหม เส้นที่คมๆเกินออกมานะครับใช้ในการพิจารณาได้หมดนะครับอ่า สำหรับจุดที่สี่ก็ผ่านไปนะเพื่อนๆอ่าก็ ศึกษานะครับอ่าดูให้คมประมาณผมท่านได้ผ่าเทแน่นอนนะครับเห็นไหมขึ้นลึกคมชัดแบบนี้นะครับแล้วก็มีเส้นเกินออกมาที่เล็กเรียวคมอ่า แท้แน่เพื่อนๆโอเคนะครับสำหรับจุดสุดท้ายนะครับจุดไฮไลท์นะครับเพื่อนดูบริเวณคำว่า รามนะครับรามเนี่ยจะมีเส้นเป็นสเกลเนี่ยฟึบวิ่งมานี้ คือตั้งแต่หัวรอเรือยันห่างมอม้าเนี่ยเขาจะมีเส้นบางๆฟึบลากยาวเป็นเส้นตรงนะครับ อ่าอันนี้คือ ผมใช้ในการพิจารณาเป็นจุดแบบต้นๆเลยคือพลิกดูนี้ก่อนได้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าเราเอาอ่าแต่เอาห้าจุดที่ผมบอกไปพิจารณารวมกันเนี่ยท่านได้ผ่าแท้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับโอเคนะครับแต่ว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ต้องเหลือไว้สำหรับคนที่พิจารณาความคมยังไม่แน่ชัดนะครับอันนี้ก็ต้องเหลือไว้เหมือนกันเพราะ องค์ประกอบหลักที่แท้จริงของพระคือความคมชัดนะครับ ความคมชัดเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมเขาจะคมฟึบมันคล้ายๆเข็มเห็นไหมครับคำว่าลามเนี่ยเริ่มจากคำหัวรอหัวรอเรือนะครับไปที่ห่างมอม้าปลายมอม้าเห็นไหมครับจะมีเส้นคมๆนะครับ เท่าที่ดูมานี่มีทุกเหรียญนะเพื่อนๆมีทุกเหรียญนะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับลามเห็นไหมรอหัวรอเรือ อ่าแล้วก็ปลายมอม้าแต่ว่าปั๊มท้ายๆเนี่ยอาจจะขึ้นไม่ชัดได้อันนี้ก็เป็นเรื่องอ่าอาจจะเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันนะเพื่อนๆแต่ว่าเท่าที่ผมดูมาเนี่ยมีทุกเหรียญนะครับจากหัวรอเรือเนี่ยไปที่ปลายมอม้าเห็นไหม อ่า เห็นไหมครับเราจะเป็นเส้นฟืบลากยาวไปนะครับเพื่อนๆอ่าเท่านี้เพื่อนๆห้าจุดนี้นะครับหรือว่าใครจะแถมอีกจุดหนึ่งที่ผมใช้ในการดูเอาเป็นหกจุดแล้วกันนะแต่ว่าเป็นคอนเทนต์ห้าจุดตายนะครับ บริเวณยันตรงนี้จะมีเส้นเกินฟึบคมๆออกมานี้ ฟึบออกมานี้ ฟึบออกมานะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นจุดที่ใช้ดูได้เหมือนกัน เห็นไหมครับจะมีเส้นแตกออกมาเห็นไหมเวนปลายยันเห็นไหมครับ นี่ ออกมาแล้วก็ปลายยันตรงนี้นะเพื่อนๆก็ใช้ในการดูได้เหมือนกันอ่าอันนี้สำหรับใครที่ อยากดูจุดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมก็ลงกล้องให้เรื่อยๆนะ เพื่อเพื่อมีจุดอื่นอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับรวมบอกเรา ใครใช้จุดไหนในการดูในการซื้อนะครับ โอเคเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับห้าจุดนะครับเดี๋ยวสรุปกันอีกทีนึงนะที่ผมใช้ในการดูว่าจุดไหนบ้างนะครับ ห้าจุดหกจุดก็ประมาณนี้นะครับในการดูก็บริเวณตรงนี้นะครับหนึ่งจุดแรกนะแล้วตรงนี้จุดที่สองนะครับให้คมๆเป็นกลีบดีนะ จุดที่หนึ่งนะครับ ผ่านนะครับจุดที่สองโอ้โหคมเป็นกลีบเลยนะอ่าผ่านนะครับ จุดที่สามเราดูเส้นนี้ขึ้นตั้งดีนะ เห็นไหม อืมตั้งโอเคดีเลยอะ โอเคนะครับอ่ามาถึงจุดที่สี่เราก็ดูบริเวณเจดีย์นะครับ พระเจดีย์นะอ่ะ ให้มีเส้นเกินเล็กคมชัดลึกนะครับ อ่าดูทั้งสามองค์เลยนะ นี่ครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นเกินทุกองค์นะเห็นไหมไม่มากก็น้อยเห็นไหมครับอันนี้ก็มีนะชั้นที่สามเห็นไหมองค์แรกองค์นี้ก็มีหลายชั้นเลยเห็นไหมครับอ่าองค์นี้ก็มีนะเส้นเกินเห็นไหม อ่าแล้วก็มีดูตรงยันนี้ก็ได้มีเส้นแตกเห็นไหมครับเส้นแตกฟึบมาคล้ายๆตรงเลขสามตรงเลขสามนะครับเพื่อนๆมีเส้นแตกเกินออกมานะครับแล้วก็มาดูคำว่าลามนะครับว่ามีเส้นเกินตั้งตั้งแต่หัวรอเรือมายันปลายมอม้านะครับ อ่า โอเคนะเพื่อนๆสำหรับที่ผมใช้ในการพิจารณาก็ประมาณนี้นะครับในการเช่าหานะเหรียญฮอไม่ขึ้นนะครับหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดคำพูดคำจาใดไม่ไม่เหมาะสมก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ นำมาเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆได้เช่าหาพระแท้นะครับแล้วก็เป็นการอนุรักษ์พระบ้านเกิดพระเมืองกาญจน์ด้วยนะหลวงพ่ออุตตมะท่านก็เก่งมากนะครับใครมีก็ประสบการณ์ก็สามารถบอกเล่าไว้ใต้คลิปนี้ได้นะเพื่อนๆก็สุดท้ายนี้ขอบคุณครับที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ